กราบสวัสดีครับ
วันนี้มาบอกวิธีปีน โอ้ วิธีปลูกอันผักพายพี่น้อง นี่ เห็นบ่ นี่เด้อ ผักพายปลูกบ่ยากดอก พ่อใหญ่ปลูกนี่ นี่ เฮาอย่าไปฝังใส่ดิน อย่ามานี่พี่ อย่ามาใกล้ อย่ามาอีก อย่ามา ดึงกล้องใส่ค่ะท่าน นี่ นี่ เบิ่งหม่องสิปลูก เอาลงเลยนี่พี่น้อง บ่ต้องฝังดิน ปล่อยไว้ซื่อ ถ้าไปฝังดินมันหาลายตาย พ่อใหญ่เคยเฮ็ดแล้ว เพราะว่ามันออกจากแม่มัน ออกจากต้นจากดอกมันก็ฟูจังซี่ละ มันก็บ่ตาย พ่อใหญ่เลยสังเกตแนวนั้น ฮากมันมี มันก็ปล่อยไปตามนี้เลย พี่ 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 เบิ่ง เบิ่งพี่ ปล่อยไว้ซื่อ บ่ต้องไปเหน็บไปหยังมันดอก ปล่อยไว้ซื่อ เดี๋ยวป่งไปเองมัน เพียงแต่ว่าให้ไปส้นหญ้าไว้ซื่อ นี่ ไปส้นไว้ซื่อพี่น้อง ส้นหญ้าป่าหญ้าไว้นี่ละ ส้นไว้ ส้นไว้ จักหน่อยก็ได้กินได้นี่ นี่ส้นไว้สิละ เฮ็ดเด้อ เฮ็ดลองเบิ่ง อันนี้ นี่ ปล่อยไว้จังซี่ละ ปล่อยไว้ซื่อก็เป็น อย่าไปฝังมัน ฝังแล้วมันหาลายตาย ย่านมันตายมันก็ยังเองดอกฮากมันน่ะ เก็บลงน้ำมูลนี่ละ นี่ ปลูกบ่ยาก มันยากแต่ว่าสิหาต้นกล้ามันมีบ่นี่ เดี๋ยวต้นสุดท้าย นี่มาเบิ่งตัวเก่ามัน มาเบิ่งตัวเก่า มาเบิ่งตัวเก่ามา ย่างหม่องเก่าเลยตากล้อง ย่างหม่องเก่า นี่ม่อนพ่อใหญ่ปลูกไว้แต่ก่อนนี่ ตั้งสิเห็นบ่ ติดเลยได้นี่ เห็นบ่นี่ ดึงกล้องใส่ตากล้อง นี่ เห็นบ่นี่ ติดแล้วนี่ ไปเบิดน้ำปลา พ่อใหญ่ปลูกไว้เบิด ก็จะมาปลูกอ้อมซ้ายเบิดนี่ล่ะ ค่อยมามื้อละเล็กมื้อละน้อย ค่อยไปเรื่อยๆ ถ้าเอาต้นมันมาบ่ได้ ต้องเอาดอกมันมา ดอกมันสิเป็นฮากแล้ว เฮาจั่งใส่เลาะไปนี่ พอได้กิน สำหรับคลิปนี้ จบเท่านี้พี่น้อง
มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเด้อครับ กราบสวัสดีครับ